ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่ได้ร่วมบุญร่วมทานกันมาในการสร้างมณฑปของหลวงพ่อทันใจที่วัดป่าซับไพรวัลย์ ตำบลบ้านโพธิ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้อาตมาก็มาแจ้งความคืบหน้า เนื่องจากว่าได้หายไปพักหนึ่งติดช่วงหน้าฝนนี้ทีมช่างก็ทำงานลำบากก็เลย อาจจะช้าไปหน่อย ตอนแรกว่าเราจะดำเนินการให้เสร็จให้ทันช่วงปีใหม่ ตอนนี้ก็มีจังหวะหนึ่งคือเป็นช่วงหน้าฝนงานก็ชะลอตัวไป วันนี้ทีมช่างก็ได้กลับมา ดำเนินการต่อ เพื่อที่จะให้เสร็จทัน งานประจำปีของวัดของเราก็คือช่วงเดือนมีนาว่ามณฑปนี้จะให้เสร็จ ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ถ้าปลายเดือน เสร็จก็จะเข้าสู่งาน ประจำปีของเราคือเดือนมีนาพอดีนะก็จะได้เฉลิมฉลองกันตอนนั้น วันก็ได้แจ้งข่าวความคืบหน้าให้ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมบุญกันมาแล้ว ว่ายังดำเนินการก่อสร้าง แล้วก็พอก่อสร้างไปแล้วปรากฏว่าองค์ท่านใหญ่มากมณฑปนั้นใหญ่มากเหมือนเปรียบเสมือนเจดีย์ ความสูงยอดของมณฑปนั้นอาจจะสูงกว่าต้นไม้ที่อยู่ด้านข้างนี้ด้วยซ้ำ นะเพราะฉะนั้นก็ ให้คิดซะว่าญาติโยมที่ได้ร่วมบุญมานั้น ได้ร่วมกันสร้างเจดีย์ไปด้วยก็ได้เพราะว่าในยอดมณฑปนั้นอาตมาก็จะ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ด้วยเพราะฉะนั้นเป็นทั้งมณฑปเป็นทั้งเจดีย์ในองค์เดียวกันนะก็ใหญ่พอสมควร เพราะฉะนั้นก็เลยวันนี้ถือโอกาสมาแจ้งความคืบหน้า ให้กับญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบรับฟัง จะได้สบายใจว่า เห็นเงียบไป ถึงไหนแล้วการก่อสร้างไปถึงไหนแล้วนะ วันนี้พอดีทีมช่างก็อยู่ที่นี่นะช่างมา ให้สัมภาษณ์หน่อยว่าจะยังไงต่อไปอะไรยังไงเอา เห็นไหม
ครับกราบนมัสการหลวงพ่อพิสิทธิ์ อธิจิตโตนะครับณ วัดป่าซับไพรวัลย์กับผมช่างแอดช่างปั้น เป็นหัวหน้าช่างนะครับ พอดี มีช่วงหนึ่งที่หยุดไปเป็นการดำเนินงานช้าไปหน่อยนิดนึงไม่ได้ล่าช้าเพราะทางวัดนะครับ คือล่าช้าทางช่างเอง คือการดำเนินการผมมัน ช้าเองนะครับ ผมยอมรับความผิดตรงนี้ว่าช้าไปนิดนึง
แล้วก็มาติดฝนด้วย
มาติดฝนด้วยครับ ก็มีส่วนนิดนึง ติดฝนมีส่วนนิดนึงครับ
แต่ตอนนี้จะคิดว่าจะเสร็จประมาณ
หลวงพ่อมีความเมตตาเพิ่มระยะ